ทายซิในถุงนี้มีอะไรเอ่ยกำไลมหามงคล 789 ค่ะ มีให้เลือก 3 สี สีเงิน สีทอง แล้วก็สีชมพู สามารถใส่ไปคาเฟ่ก็ได้ ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะทุกคน แสนเก๋ปังปุเลิศเลิศเลิศใส่กับชุดอะไรก็เข้ากันหมดเลยอะเริ่มแรกค่ะ สีชมพูเสริมดวงด้านความรัก ต่อด้วยสีเงินค่ะ ปัญหาสุขภาพและคนเกิดปีชง และสีสุดท้ายสีทองค่ะ เสริมดวงด้านโชคลาภและการเงิน บูชามาวันแรกลองใส่เลยค่ะ พร้อมกับท่องบทสวด ถูกเลขท้าย 2 ตัว ได้โชคลาภแบบกรุบกรีบ เลิศไม่ไหว วันต่อมาค่ะ ใส่ไปขายของไลฟ์สดค่ะ ยอดออเดอร์ปังๆ ทะลุหลักหมื่น เฮ้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ กำไลมหามงคลเลิศจริงอะไรจริง กำไลมหามงคล ใส่แล้วหรูดูแพง และเสริมดวงให้ดีให้เฮงทุกด้านไปเลยค่ะ ใช้แล้วเฮงมาก